ชินอปซิสคาโรคาร่าหรือน้องดาวล้อมเดือนนะคะ
Okay.
พอดีกำลังจะ แต่งเป็นฟอร์มกอ ก็เลยมาแชร์เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้ก็กอแล้วเนาะจะกอขนาดไหนอีก <laughs> เห็นไหมคะนี่ยืดยืด สงสัยจะยืดหาแสงนะยืดแบบไม่สวยอะเชฟเป็นยาวๆแท่งๆจริงๆเชฟเขาจะประมาณนี้นะคะดาวล้อมเดือนเนี่ยจะกลมๆอย่างเงี้ยค่อนข้างชอบแดดนะสังเกตที่ไปปลูก สวนกลางแจ้งอ่ะเขาก็จะแบบกลมบล็อกอย่างนี้เลยนะ ไม่ค่อยมียืดๆแบบนี้นะคะปลูกกลางแจ้งได้เลยนะคะ อันนี้ทีนี้หน่อนี้ก็ เป็นฟอร์มกออยู่แต่ก็ยังไม่กอสะสมแก่ใจนะ <laughs> จะทำให้เป็นกอเพิ่มคอนเซ็ปต์หลักๆก็คือการปาดยอดนะ ปาดยอด ด้านบนนี้ออกนะหัวด้านบนนี้ก็สามารถที่จะไปชำปลูกเป็นได้อีกต้นหนึ่งแล้ว ตรงรอยปาดเนี่ย เขาก็จะ กระตุ้นให้เกิดการแตกหน่อออกมารอบๆนะคะ พอวันเวลาผ่านไปครึ่งปีปีหนึ่งไอ้ตรงแผลที่โดนปาดเนี่ยถ้าไม่โดนน้ำถ้าไม่เน่าเสียมีอันเป็นไปซะก่อนเขาก็จะเหมือนเริ่มมีการสมานแผลมีการ เขาเรียกว่า ปิดของเซลล์ผนังพืชเนี่ยนะคะเขาก็จะเป็นแบบเป็นร่องบุ๋มๆลงไปนะแล้วไอ้หน่อเนี่ยที่แตกออกมาเป็นฟอร์มกอรอบๆนี่ก็จะ
Okay.
เบียดกันขึ้นมาในที่สุดก็จะปิดหัวไม้ที่แบบโดนตัดเนี่ยนะคะก็จะดูโดยภาพรวมก็จะเป็นแบบ โดยเฉพาะดาวล้อมเดือนนี้เขาก็แตกหน่อเก่งอยู่แล้วเนาะ นั่นแหละค่ะก็จะเป็นฟอร์มกอในที่สุดเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูนะคะตัวอย่างของ หัวไม้ที่โดนตัดนะอันนั้นเอาไปลง ไว้สวนกลางแจ้งนะคะ
Okay.
ก็การทำฟอร์มกอทั่วๆไปเขาก็จะแชร์ไอเดียประมาณนี้แต่ว่าง่ายสุดเลยนะ เราอยากได้กอขนาดไหนเราก็เอา เนี่ยค่ะมาปลูกรวมกันนี่ก็เป็นฟอร์มกอแล้ว ก็คือเอาเนี่ยละหน่อน้อยๆเนี่ยมาปลูกรวมกัน <laughs> ให้เป็นมวลหมู่มีความเยอะมีความแน่นๆเข้าไว้อันนี้ก็เรียกฟอร์มกอได้เหมือนกันเนาะมาดูที่เขาแตกหน่อขึ้นมาใหม่นะคะอันนี้นะคะหน่อใหม่นะ อันนี้ก็หน่อใหม่อันนี้ก็ยืดขึ้นนะคะ เราก็เลยจะได้มาตัดอันนี้ให้สั้นลงนะให้เป็นแบบเชฟเขาดูสวยขึ้นนะคะ อันนี้ค่ะดินสูตรนี้ก็ ถือว่าใช้ได้อยู่นะ แต่ดินสูตรใหม่สูตรพัฒนาแล้ว <laughs> ล่าสุดของเรานะ ภูมิใจนำเสนอนะคุณผู้ชม เนี่ยผสมแล้วนะแต่ว่ายังไม่ได้ทำคลิปเดี๋ยววันหลังค่อยมาแชร์แล้วกันเนาะดินปลูกแคคตัสหรือว่าไม้อวบน้ำ
Okay.
สูตรพัฒนาแล้วล่าสุดของเรานะคะ นะดูสิ มีความง่ายขึ้นอีกนะคะง่ายตัด ส่วนผสมที่มัน ที่เราต้องไปซื้อไปหาเขาอะนะที่มันจะเป็นการเพิ่มต้นทุน ออกไปแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้ดู โลโซต่ำต้อยด้อยค่านะคุณผู้ชมก็ยัง <laughs> เพิ่มสารอาหารที่แบบ เราหาได้ง่ายๆรอบตัวนะคะ เป็นวัตถุดิบที่เราไม่ต้องไปซื้อไปหานะก็เนี่ย ได้มาลักษณะนี้เลยนะคะมีความร่วนความ โปร่ง นะคะอันนี้เป็นสูตรพื้นฐานนะแล้วก็ถ้าเราจะไปใช้กับไม้อวบที่ต้องการความโปร่งกว่านี้เราก็จะเพิ่มทรายหยาบกับหินภูเขาไฟเข้าไปอีกนะคะ อันนี้คือสูตรเบสิกอันนี้ง่ายทำให้ง่ายๆเข้าไว้สูตรนี้สามารถใช้ได้ทั้งกระบองเพชรหรือแคคตัสแล้วก็ไม้อวบน้ำทั่วไปเลยนะไม้ฟอร์มกอเนี่ยเขาก็จะมีเสน่ห์ของเขาไปอีกแบบหนึ่งนะคะดูไปดูมา เขาก็ดู เป็นธรรมชาตินะคะมาอยู่รวมกันเป็นมวลหมู่แล้วก็ มีความเยอะมีความอุ่นหนาฝาคั่งนะ <laughs> โอเคหลักการก็คือ เนี่ยใช้มีดคมๆนี่เป็นมีดแกะสลักนะคะค่อนข้างคมอยู่เป็นมีดคัตเตอร์มีดอะไรก็ได้นะไปล้างทำความสะอาดแล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์นิดนึง เพื่อป้องกันการ ติดเชื้อนะคะเป็นการฆ่าเชื้อนะคะเพราะว่าเราต้อง ปาดยอดเขาทำให้ ต้นน้องเนี่ยเกิดแผลนะคะแผลค่อนข้างจะสาหัสเหมือนกันนะแผลใหญ่นะเนี่ย ก็จะเล็งดีๆนะคะว่าจะปาดประมาณไหนอันนี้คือเขายืดขึ้นแล้วฟอร์มเขาไม่สวยเราก็ จะปาดประมาณ นี้ดีไหมอันนี้ก็ส่วนนี้ก็จะเอาไปชำ ปลูกเป็นอีกต้นหนึ่งส่วนข้างล่างนี่ก็ให้เขา เป็นฟอร์มกอขึ้นมานะคะ
Okay.
ก็เล็งดีๆปาดรอบเดียวนะคะเพราะว่าจะได้ไม่เกิดการชอกช้ำของเนื้อเยื่อเขา เราจะประมาณนี้แล้วกัน จับหน่อไว้ให้มั่นแล้วก็อันนี้มีดได้ทำความสะอาดเรียบร้อยนะ ก็เฉือนไป เฉือนให้เป็นแนวระนาบนะคะ ให้เป็นแนวระนาบ ให้รอยปาดนี้เรียบๆจะได้ไม่ปาดหลายรอบนะคะ นี่ก็ไม่ใช่เป็นการทารุณกรรมแต่อย่างใดนะ <laughs> เป็นการขยายพันธุ์อย่างหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้ออกมาแล้วก็วางไว้ในที่ร่มก่อนนะคะสัก1 สัปดาห์ เรารดน้ำได้ปกตินะ รดน้ำแต่ต้องระวังไม่ให้โดนหัวตรงนี้นะคะไม่ให้โดนแผลตรงนี้นะ เดี๋ยวจะเกิดการเน่า แล้วก็ เสียหายได้นะคะ
Okay.
ทีนี้เราก็จะมาติดตามกันอีกสัก3 เดือน ครึ่งปีนะเดี๋ยวจะมาอัปเดตว่า หน่อน้อยๆที่เขาเกิดขึ้นมานะคะจากการ ทำให้เป็นฟอร์มกองเรานี้มันจะได้ขนาดไหนนะคะ โอเค ส่วนนี้ก็ วางผึ่งไว้เดี๋ยว เราค่อยมา แชร์วิธีการชำนะคะ เป็นการขยายพันธุ์โดยการชำหน่อที่ไม่มีรากนะคะหน่อที่โดนตัดยอดแบบนี้ นะคะ เดี๋ยววันหลังแล้วกันเนาะ โอเคไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวคลิปจะยาวจะตามรับชมมาจนถึงช่วงท้ายนี้นะคะถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะจนกว่าจะกลับมาเจอกันใหม่สำหรับวันนี้บ๊ายบาย
เกินไป